สวัสดีครับ หมูทดลองครับ Eight Bars Music ครับวันนี้มาแกะเพลงของลุงเอนะครับผมที่เขาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตรงไหนอาทิตย์ที่แล้วน่าจะตรงนี้ อาทิตย์ที่แล้วได้เปิดตัวไปนะครับเป็น demo นะครับผมวันนี้ผมคิดว่าจะแกะเพลงนะครับเพราะว่าลุงเอเขาไม่ได้ให้คอร์ดมานะครับผมก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือกระดาษปากกาแล้วก็กีตาร์ครับแล้วก็ ถ้าถนัด pick ก็ pick นะครับถ้าถนัดแบบอาร์เปจิโอ อย่างนี้ก็ได้นะครับผม แต่ ไม่มี pick ก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองฟังเพลงไปด้วยแล้วก็แกะคอร์ดไปด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าลุงเอเขาจูนพอดีพอดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็ต้องจูนไว้ก่อนนะครับ เริ่มจากสายนี้นะครับสายบนเนี่ยมีลาเลซอนซีมีนะครับมีลาเลโซซีมีมีลาเลโซซีมีลองฟังดูก่อนนะครับผม อ๋อนี่นะน่าจะใช่นะ G G G นะครับ G G G แล้วก็ G มั้งแล้วก็ เดี๋ยวนะครับ C นะน่าจะเป็น C แล้วก็ C แล้วก็ E minor นะ น่าจะประมาณนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ G C E E โอเค E อะไรวะ E minor D C E minor D C นะครับโอเคได้แล้วครับท่อนหนึ่ง G G C C E minor D C นะครับ แล้วก็ลุงเอกเขาชอบแบบ สมมติว่า G G มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าจะเอาสายตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็ เหมือน More Than Word นะครับ ประมาณเนี้ย <laughs> ยังไงต่อวะ
อีกบทเพลงนี้ มาจากหัวใจ กับที่ทำลงไป ให้เธอเสียใจอย่างนั้น กับทุกข้อความ กับทุกคำนั้น อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันเสียใจเท่าไร ก็เธอคือรักที่สุด ของหัว
อืม อืม อ๋อโอเคได้ละ E minor D ใช่ปะวะ เดี๋ยวนะ ชีวิต น่าจะ E นะ ไม่แน่ใจว่า G หรือ E ว่ะ D E ไว้ก่อนแล้วกัน E minor แล้วก็ D แล้วก็ C แล้วครับ
เธอคือรักที่สุด ของหัวใจ
E minor น่าจะเป็น E minor
ก็เธอคือชี
อีกทีหนึ่งนะ
วิต และลมหายใจ ของฉัน อยากย้อนเวลา กลับไปรักเหมือนเก่า วันที่สองเรา อยู่ข้างกัน นั้น
อันนี้ท่อนแรกนะ ใช่ไหม G G C C E minor D C นะ
มา จะเริ่มต้นใหม่ จะ รักมากกว่า วันที่ผ่านมา จนลมหายใจสุดท้าย ก็มีเธอ โอ้ Test
ได้แล้ว น่าจะได้แล้ว
อีกบทเพลงนี้ มาจากหัวใจ กับที่
โอเค
Test
หืม รักรัก รักไม่ได้เนาะ ไอ้นี่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมอยากให้มันเป็นแบบ G ใช่ป่ะ ตรงนี้มันกดไอ้นี่อยู่ใช่ป่ะ ตัวเนี้ย ครั้งแรกมันเป็นอย่างเงี้ย G ใช่อย่างเงี้ยถูกแล้ว ครั้งที่สองน่าจะเป็นเอาเบสลงมา เสียงหนึ่งอะ อย่างเงี้ยดีไหม แล้วก็ C C ก็เอาอันนี้ออก เนี่ย ดีปะวะ ลองดูแล้วกันนะ ลุงเอ ก็คือ แล้วก็ E minor แล้วก็ <laughs> ไม่ใช่ C วันนี้ได้คอร์ดไปแล้วนะครับ ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะอัดกีตาร์เข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าลุงเอเขาจะมีท่อน2ท่อน3หรือเปล่านะครับ ก็คืออันนี้แค่ท่อนแรกถูกปะมี intro แล้วก็ มีท่อนเขาเรียกว่าอะไรอะ ท่อนแรกอะโอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอาทิตย์หน้าสำหรับ Eight Bar Music นะครับ บ๊ายบาย さよなら。